สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Inside Sports ครับ แม่จบกันไม่สวยจริงๆนะครับสำหรับทางด้าน Mbappe กับปารีสแซงต์แชร์แมง ไอเรื่องที่ว่าจะย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดเมื่อไหร่ดีก็คงจะเร็วๆนี้แหละครับ โอเค อันนั้นค่อยว่ากันนะครับ แต่ว่าเลกิฟครับสื่อในฝรั่งเศสนี่ระบุว่า Mbappe จนถึงณตอนนี้นะครับเขายังไม่ได้รับค่าเหนื่อยเลยนะครับจากฝั่งของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมง ซึ่งค้างจ่ายเข้ามาตั้งแต่เดือนเมษายน โอ้นี่มันก็ หมดพฤษภาแล้วนะ ยังไม่จ่ายอีกนะครับ นอกเหนือจากนั้นอ่าค่าโบนัสที่ Mbappe จะต้องได้จากฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมง แปดสิบ ล้านยูโร จริงๆแล้วต้องจ่ายตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ว่าจนถึงณตอนนี้ครับ นัสเซอร์ อัลเคดาฟีนะครับ ซี อี โอ ของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงยังไม่ยอมจ่ายเงินให้กับทางด้าน Mbappe เลยจริงๆแล้วตอนแรกนี่เหมือนกับฝั่งของ Mbappe อ่ะบอกไม่เอาก็ได้อะไอ้แปดสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ฝั่งของ Mbappe บอกว่ายังไงคุณก็ต้องจ่ายอะนะครับสัญญงสัญญามันเป็นอย่างนั้นยังไงก็ต้องจ่าย เท่ากับว่า ฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ค้างเงิน Mbappe อยู่ เก้าสิบแปด ล้านยูโรค่าเหนื่อยสามเดือนนะครับก็คือเมษาพฤษภาแล้วก็รวมถึงมิถุนาด้วยเพราะว่าสัญญาของ Mbappe จะหมดสามสิบมิถุนาสามเดือนนี้นี่ Mbappe จะต้องได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ราวๆสิบแปดล้านยูโร บวกกับโบนัสนะครับอีกแปดสิบล้านยูโรรวมแล้วเป็นเงินเก้าสิบแปดล้านยูโรแฮ่ฝั่งของปารีสแซงต์แชร์แมงก็ใช่ย่อยเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะเป็นทีมมหาเศรษฐีครับแต่ว่าก็ดึงเกมน่าดูถามว่าเขาจะยอมไม่จ่ายไหมจริงๆแล้วตอนนั้นนี่ตอนที่ Mbappe ไม่ต่อสัญญากับ psg psg นี่ก็ต้องการอยากจะให้ทางด้านโลสบลังกอสเนี่ยเป็นคนรับผิดชอบนะครับแปดสิบล้านแล้วเรอัลมาดริดบอกแล้วเกี่ยวอะไรด้วยไม่เกี่ยวเลยคุณก็เคลียร์ของคุณกันเองสินะครับ สรุปสุดท้ายแล้วเชื่อนะครับว่าปารีสแซงต์แชร์แมงยังไงก็ต้องจ่ายครับเพียงแต่ว่ารอจ่ายจนช่วงท้ายๆแล้วกันก็แหมไหนๆคุณก็จะคุณก็จะไปอยู่แล้วใช่ไหมงั้นผมขอดึงเกมหน่อยแล้วกันครับดึงจนถึงที่สุดน่ะ แม่จะจากกันแบบดีๆหน่อยก็ไม่ได้นะครับสุดท้ายก็มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนเดิมครับ ก็เป็นว่าฝั่งของ barcelona นี่ก็มีการเปิดตัวฮันซี่ฟลิกอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทางด้านฮันซี่ฟลิกนี่ได้มีการเซ็นสัญญาคุมทีม barcelona ไปสองปีครับ โดยทางสโมสรได้มีการออกมาแถลงครับว่า barcelona และก็ฮันซี่ฟลิกสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงแล้วโดยเขานี่จะคุมทีมไปจนกระทั่งถึงสามสิบมิถุนายนปีสองพันยี่สิบหก โค้ชคนใหม่เซ็นสัญญานะครับที่ทำงานร่วมกันกับทางด้านลาปอต้านะครับยูสเต้แล้วก็ทางด้านเดโก้ด้วยนะครับผู้อำนวยการทางด้านการกีฬา ฝั่งของทางด้านฮันซี่ฟลิกนี่ก็เคยรับตำแหน่งเป็นผู้จัดการทีมหลายต่อหลายสโมสรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่รับงานคุมทีมชาติเยอรมันนะครับแล้วก็ทางด้านบาเยิร์นมิวนิกตอนสมัยที่คุมบาเยิร์นมิวนิกนี่สร้างชื่อได้กระฉูดเหลือเกินนะครับแต่ว่าพอมาคุมทีมชาตินี่ชื่อนี่หายเกลี้ยงเลยนะครับโดนปลดออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมครับ ทีนี้ก็มีรายงานข่าวนะครับว่าฮันซี่ฟลิกโอ้โหที่ต้องบอกว่าตกตะลึงทีเดียวครับเขาต้องการที่อยากจะได้ตัวฟลอเรนเวิร์สครับนักเตะของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น แต่ว่าในทีมเขานี่ก็มีนักเตะกองกลางหลายต่อหลายคนนะครับถ้าเอาทางด้านฟลอเรนเวิร์สมานี่เอ้าแล้วคนอื่นเนี่ยจะเป็นยังไงครับสรุปแล้วใครจะโดนแจ็คพอต เปดรี้ครับนักเตะที่จะโดนแจ็คพอต แล้วในข่าวนะครับบอกว่าฝั่งของทางด้านฮันซี่ฟลิกนี่พร้อมครับที่จะให้เปดรี้นี่ย้ายไปเล่นให้กับทางด้านเลเวอร์กะว่าจะสลับกันว่างั้นเถอะฟลอเรนเวิร์สนะครับนักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีลงเล่นให้กับไบเออร์เลเวอร์เซนไปทั้งหมด สี่สิบเก้า เกมยิงไป สิบแปด ประตูแล้วก็ทำได้อีก ยี่สิบ แอสซิสต์ ในขณะที่เปดรี้ครับฤดูกาลนี้นี่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บเยอะเหมือนกันนะครับลงเล่นไปทั้งหมด สามสิบสี่ เกมทำไป สี่ ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์เปดรี้นี่ก็ได้รับการยกย่องนะครับว่านี่ก็น่าที่จะเป็นนักเตะที่มีโอกาสจะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ในอนาคตครับฟลอเรนเวิร์สนี่แหมก็มีแต่คนอยากได้ด้วยกันทั้งนั้นแต่ดูแนวโน้มแล้วเขาน่าที่จะเลือกอยู่กับไบเออร์เลเวอร์เซนต่อไปนะครับอีกอย่างน้อยหนึ่งปีแล้วหลังจากนั้นนะครับก็ค่อยมาดูครับว่าจะย้ายไปเล่นให้กับทีมไหนตอนนี้คือโหเรียกว่าแทบทุกลีกในยุโรปนะครับทีมระดับท็อปๆนี่ก็ล้วนแล้วต้องการอยากจะได้ตัวทางด้านฟลอเรนเวิร์สด้วยกันทั้งนั้นแหมแต่ว่าจะเอาทางด้านเปดรี้สลับกับฟลอเรนเวิร์สเลยนะครับสลับด้านฮันซี่ฟลิกก็เข้าใจนะนะครับเพราะว่าฮันซี่ฟลิกนี่ก็เป็นคนเยอรมันนะครับก็อยากจะได้นักเตะเยอรมันครับเข้ามาร่วมทัพ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นี่ยังคงต้องการอยากจะได้ตัวเมสันกรีนวูดอยู่นะครับ แต่ว่าพวกเขาจะยังไม่มีการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจะรอจนกระทั่งจบศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบชิงชนะเลิศในวันเสาร์นี้ซะก่อน โดยฝั่งของทางด้าน Sporting Director นะครับเซบาสเตียนเคลได้บอกว่าผมไม่ต้องการที่อยากจะพูดถึงข่าวลืออะไรใดๆทั้งสิ้นในช่วงเวลานี้เพราะว่ามันไม่ make sense ให้พวกเราได้เล่นในเกมรอบชิงชนะเลิศวันเสาร์ซะก่อนแน่นอนพวกเรามีการวางแผนเอาไว้แล้วสำหรับฤดูกาลหน้าและพวกเรานี่ก็เตรียมที่จะมีการพูดคุยกันแต่ว่ามันไม่ใช่วันนี้ตอนนี้ขอโฟกัสซะก่อนสำหรับวันเสาร์ที่จะถึงนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับกดดันเลยนะครับเรื่องของทางด้านกรีนวูดเขาบอกว่าตอนนี้ผมไม่ต้องการที่อยากจะพูดถึงอะไรทั้งสิ้น ดูเหมือนว่าเมสันกรีนวูดนี่คือยังไงก็จะไม่อยู่กับทางด้านเกตาเฟ่ต่อแล้วนะครับแล้วก็ถ้าจะกลับไปอยู่กับแมนยูอันนี้ก็ไม่อยากจะกลับไปอยู่กับแมนยูแล้วนะครับเมสันกรีนวูดนี่คือออกมาเปรยๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขารู้นะครับว่าตอนนี้หลายๆสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปนี่ก็ล้วนแล้วแต่อยากที่จะได้ตัวเขาด้วยกันทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นที่สเปนไม่ว่าจะเป็นที่อิตาลีรวมถึงที่ทางด้านเยอรมันด้วยครับ จะว่าไปแล้วแมนยูนี่ก็อยากจะขายเมสันกรีนวูดเหมือนกันนะครับได้ค่าตัวราวสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์นี่แมนยูก็พร้อมจะปล่อยด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องของทางด้านโรดิโก้นะครับแบบหลังจากที่มีหลายๆคนมองว่าโรดิโก้นี่น่าที่จะย้ายออกจากเรอัลมาดริดนะครับจากการเข้ามาของทางด้าน Mbappe น่าที่จะไม่มีพื้นที่ว่างให้กับนักเตะคนนี้ แต่ว่าฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับออกมา confirm ว่าโรดิโก้ไม่มีแผนที่จะย้ายออกจากทางด้านเรอัลมาดริด เขา super happy ครับกับสโมสร และยังไงเขาก็ไม่มีทางเขาที่จะมามีการเปลี่ยนแปลงอะไรใดๆทั้งสิ้นครับโอ้ he is super happy ครับ โรดิโก้ confirm นะครับว่าเขาต้องการที่จะอยู่กับเรอัลมาดริดต่อไปเขา happy ครับกับกลยุทธ์ของสโมสร นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเขาจึงมีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีม แล้วก็อยู่กับทีมไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบแปด ด้วยค่าฉีกสัญญาสูงถึง หนึ่งพัน ล้านยูโร โรดิโก้ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะนะครับที่หลายๆทีมในพรีเมียร์ลีกก็ต้องการอยากจะได้ครับมีข่าวพัวพันกับทางด้านลิเวอร์พูลกับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก่อนหน้านั้นมีข่าวว่าทางด้านฟลอเรนติโน เปเรสบอกว่าถ้ามีใครยื่นข้อเสนอสัก หนึ่งร้อย ล้านนี่ก็พร้อมที่จะพิจารณาปล่อยโรดิโก้ครับแต่ว่าฟาบริซิโอ โรมาโน confirm นะครับว่าโรดิโก้นี่ไม่มีแผนครับที่จะย้ายออกจากทางด้านเรอัลมาดริด เรื่องของตัวแทนทางด้าน Mbappe นะครับคาวารัสคาเรียอันนี้น่าจะชัวร์แล้วล่ะปารีสแซงต์แชร์แมงนี่คือยังไงก็จะเอาทางด้านคาวารัสคาเรียครับเข้ามาแทนที่ของ Mbappe ลากาเซตาเดโลสปอร์ตนะครับสื่อยักษ์ใหญ่ในอิตาลีนี่มีการระบุว่าปารีสแซงต์แชร์แมง ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับทางด้านนาโปลีแล้วนะครับในการที่จะซื้อตัวควิชาคาวารัสคาเรียเข้าสู่ทีมแต่ว่านาโปลีปฏิเสธทันทีทันควันครับ อันนี้ก็ยืนยันมาจากเอเย่นต์ของตัวนักเตะด้วยนะครับโอ้อันนี้ยิ่งชัดเจนเลยครับออกมาออกมา confirm เองเลยว่าปารีสแซงต์แชร์แมงได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมาให้กับนักเตะในสังกัดของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยตามรายงานข่าวจากทางด้านลากาเซต้านี่ตอนแรกนะครับวันอังคารบอกว่ามีการยื่นข้อเสนอเข้ามาราวๆแปดสิบล้านยูโรแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงนี่ยื่นข้อเสนอนี่อยู่ที่แค่หกสิบล้านยูโรเท่านั้นเองโหแปดสิบนี่ก็ถือว่าต่ำแล้วนะนี่แค่หกสิบล้านยูโรจะไปเหลือเหรอครับเดอรอเรงเตสนี่ก็ออกมาบอกว่าไม่สนเลยนะครับไม่คิดที่จะมองด้วยซ้ำไปครับราคานี้ไม่มีทางครับเขามองนะครับว่าคาวารัสคาเรียนีอยู่ในระดับเดียวกันกับทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮน ก็ในเมื่อวิกเตอร์โอซิมเฮนนี่มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรเพราะฉะนั้น teammate ของเขานี่ก็ควรที่จะย้ายออกจากทีมด้วยราคาที่ใกล้เคียงกันงั้นก็แสดงว่าคงจะยอมรับด้วยราคาราวๆหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านยูโรนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนั้นนี่ทางฝั่งของนาโปลีก็ยังคงมีการพูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านคาวารัสคาเรียนี่ควบคู่กันไปด้วยแหมเงินก็จะเอาสัญญาก็จะต่อด้วย คาวารัสคาเรียนี่ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ปีละ หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรต่ำเตี้ยติดดินครับ เขาต้องการที่อยากจะได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ปีละ ห้า ล้านยูโรนะครับบวกกับ add-on แต่ว่านาโปลีนี่มีการยื่นข้อเสนอให้อยู่ที่ สี่จุดห้า ล้านยูโรครับบวกกับโบนัส ก็ผิดกันอยู่ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับจากนี้ไปก็รอดูครับว่าปารีสแซงต์แชร์แมงนี่จะใช้วิธีไหนจะใช้แผนไหนครับในการที่จะดึงทางด้านคาวารัสคาเรียไปอยู่ด้วย คิดว่าอ่านะคิดว่านะครับถ้าหากปารีสแซงต์แชร์แมงอยากจะได้ขึ้นมาจริงๆแล้วแล้วก็พวกเขาก็น่าที่จะสามารถดึงทางด้านคาวารัสคาเรียไปอยู่ด้วยได้ครับแต่ว่าแหมมาเจอกับประธานจอมเขี้ยวของนาโปลีอย่างเดอรอเรนเตสนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะนะครับก็คงจะทำธุรกิจด้วยกันนี่อาจจะยากนิดนึงครับแต่สรุปสุดท้ายก็ยังคงเชื่อนะครับว่าแหมมีความเป็นไปได้สูงครับที่ทางด้านคาวารัสคาเรียนี่จะได้ย้ายไปเล่นให้กับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ